สวัสดีครับช่างดอยโซล่าเซลล์ครับบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ชุดไฮบริดออฟกริดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอแม่สรวยนะครับ จังหวัดเชียงรายครับ บ้านคุณนุชนะครับ วันนี้ อากาศดีมากเลยนะครับอยู่บนดอยครับ นี่ครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบไฮบริดออฟกริดนะครับชุดนี้มีแบตเตอรี่ครับ ชุดนี้ ช่วยป้องกันไฟตกไฟดับนะครับ มีไฟใช้เวลาไฟดับไฟตกนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานครับที่นี่ไฟตกไฟดับบ่อยครับ ก็ใช้ชุด ไฮบริดออฟกริดครับช่วยได้ครับ ช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะครับ แต่ตอบโจทย์จริงๆคือช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟแล้วก็ ปัญหาไฟตกไฟดับนะครับ แก้ปัญหาตรงไฟตกไฟดับเป็นหลักนะครับ วันนี้เราติดตั้งชุด ห้ากิโลวัตต์นะครับหนึ่งเฟสครับ ใช้แบตเตอรี่สองร้อยแปดสิบแอมป์อนะครับ นี่ครับเปิดแอร์ได้สบายครับสองตัวครับ มีตู้แช่ครับตู้เย็นครับ วันนี้เป็นหลังคาลอนคู่นะครับ บนหลังคาลอนคู่ครับขั้นตอนแรกเราต้อง วัดระยะนะครับเสร็จแล้วเรานำแผ่นไม้นะครับขึ้นมาวางครับบนหลังคาก่อนครับเพราะว่า หลังคาลอนคู่ถ้าไม่เอาแผ่นไม้มาวางครับอาจจะแตกหักเสียหายได้ครับ นี่ครับ นำแผ่นไม้ขึ้นมาวางครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะยึดตัว ล็อก L feed กับตัวไทฮุก A hook ลงไปนะครับนี่ครับตัว A hook ครับจะยึด ลงประมาณนี้ครับ นี่ครับยึดลงไปครับ นี่ครับ นี่ครับตัว A hook ครับก็จะทรงประมาณนี้ครับ รับกับตัวลอนคู่ได้ดีเลยนะครับ บวกกับตัว L feed ครับตัวนี้ครับตัว L feed แปดเซนครับ ใต้ A hook ก็จะมียางรองชั้นหนึ่งนะครับ ติดตั้งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะนำรางเลียวขึ้นไปยึดติดครับเราต้องใส่ตัว เนี่ยครับ A hook กับตัว L feed ตัวยึดนะครับบนรอนหลังคาลอนคู่ครับต้องติดตั้งแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะยึดลงไปครับเราก็ต้องใส่ พี ยู ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมก่อนหนึ่งชั้นครับ นี่ขั้นตอนนี้เรากำลังทำการยึดตัว A hook นะครับ ลงบนหลังคาลอนคู่ครับนี่ตรงนี้ครับ ใส่ พี ยู ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ตอนนี้ครับขั้นตอนการยึด L feed นะครับ นี่ครับ ตัว A hook ครับ ยึดติดแน่นหนาครับ ตรงนี้ครับ ตัว A hook ครับตัวนี้เป็นตัว L feed ครับแปดเซนครับ นี่ครับ ใต้ A hook ก็จะมียางรองชั้นหนึ่งนะครับมี พี ยู ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ก็ ใส่ A hook ลงไปครับ ยึดติดกับตัว L feed ครับ ขั้นตอนการยึด A hook บนหลังคาลอนคู่นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเลียวครับขึ้นมาติดตั้ง บนหลังคาครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการยึดรางเลียวนะครับ นี่ครับตัวนี้รางเลียวนะครับสำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ รางเลียวนะครับจะยึดติดกับตัว L feed นะครับ นี่แบบนี้ครับ
ไหนพระพยา ใช่มาหาที่ไหน เอายกหมดเลยอ่ะ
นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ
คงไม่
นี่ครับ ติดตั้งยึดรางเลียวนะครับ นี่ครับก็ จะได้ทรงประมาณนี้ครับ นี่ครับตอนนี้ครับ เรายึดตัวรางเดียวนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
หน้าลงหมดเลยนะ
นี่ครับตรงช่วงต่อรางครับก็จะมีตัวต่อรางนะครับเนี่ย ยึดแน่นหนาครับ รับรองครับไม่มีหลุดครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับยึดตัว A hook นะครับ กับรางเดียวเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเดินท่อนะครับนี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ บนหลังคาบ้านลูกค้านะครับ ลอนคู่วันนี้ค่อนข้างที่จะ กรอบนะครับแตกได้ครับ ก็ใช้ พี ยู ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ อุดครับ เช็คตรงไหนที่มันแตกครับก็อุดให้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังทำการเดินท่อนะครับลงไปที่ห้องควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการร้อยสายนะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด หกแผงนะครับ สายที่เราใช้ครับ สาย พี วี เบอร์สี่ square mil นะครับ นี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบครับ หนึ่ง string นะครับวันนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับนี่ครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ ตอนนี้เราทำการร้อยสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เดินสายไปถึงตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับ ใต้แผงครับ เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับขั้วลบครับ ต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ
อันนี้เข้าตัวแม่กะ
นี่ครับ ฝั่งนี้ขั้วลบครับ เข้าหัวตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ย้ำให้แน่น ดันเข้าที่ชุดหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับ ดันเข้าไปสุดแล้วก็จะดึงไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ นะครับ แล้วก็ล็อกท้ายครับ ให้แน่นหนาครับ ป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้วลบครับ เข้าหัวตัวผู้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นขั้วบวกนะครับ นะครับ ขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ ย้ำให้แน่นหนาครับ เสร็จแล้วก็ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าไปครับ ฝั่งนี้ขั้วบวกครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ดันเข้าไปให้สุดจะดึงไม่ออกครับ เสร็จแล้วก็ใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ แล้วก็ ล็อกท้ายให้แน่นครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ฝั่งขั้วบวกครับ นี่เป็นตัวเมียครับ ไม่มีเดือยครับ ที่แผงโซลาร์เซลล์จะเป็นตัวผู้ครับ จะเสียบกันได้พอดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ เดินท่อร้อยสายครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ แผง ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ยี่ห้อ PSI ครับ ชุดนี้รับรับแสงได้สองด้านครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ โวลต์นะครับ นี่ครับ นี่แรงดันอยู่ที่ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ นี่ครับ ขนาดว่าแผงไม่โดนแดดนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะทำการวัดแรงดันของแผง ทุกแผงนะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด หก แผง ก็วัดทั้งหมด หก แผงเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการขึ้นติดตั้งนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราลำเลียงแผงขึ้นไป วางบนดาดฟ้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็จะนำขึ้นไปติดตั้งครับ มาแล้วครับแผ่นที่หนึ่งครับ ขึ้นไปแล้วครับ ไปแผ่นที่หนึ่งครับ
ขึ้นมาเลย
นี่ครับแผ่นแรกครับ
น้อย
เราจะทำการยึดตัว N clamp นะครับนี่ครับ ตัวยึดจบของแผงครับนี่ครับจะยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับ เอาอยากลงที่ขอบแผงครับเอาอยากลงที่ขอบรางนะครับหมุดเล็กๆนี่ครับใต้ตัว mid clamp ครับ
ขึ้นหน่อย
นี่ครับ ตอนนี้เราทำการเล็งระยะนะครับ
ขึ้นหน่อยเดียวหน่อยเดียว
นี่เราวัดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ปอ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 
ให้ตรงที่สุดครับ นี่ครับแผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับแผ่นที่สองครับมาแล้วครับ คืออาร์มใส่ได้ ช่วงต่อระหว่างแผงหรือว่ากุ้งเดินไปใส่น้ำกุ้งเนี่ย นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับ เราต่อนุกรมกันทั้งหมดหกแผงนะครับ ช่วงต่อของ เอ็ม ซี โฟร์ ครับเรา จะรัด cable tie ไว้ใต้แผงนะครับ นี่ครับชุดนี้จะไม่โดนแดดโดนฝนโดยตรงครับนี่ครับจะอยู่ใต้แผงนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยนะครับ
แต่นี่กำแพงกำแพงจะได้เนาะพี่กุ้ง
นี่ครับตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะมีตัวมิดแคมนะครับนี่ครับเอาไว้ยึดระหว่างแผงครับ
ก็อยู่ปุ่น ชิดแล้วเนี่ย ชิดกับชิดอะไรกัน ตึกอะไอเนี่ย
ครับถ้าตรงแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นหนาครับ นี่ครับตัวมิดแคมครับ
เลื่อนต้นไม้ตัวนี้ออกเลย
นี่แผ่นที่สองแล้วนะครับ
ถือสว่านมาสว่านมา
เราจะทำแบบนี้ครับทุกขั้นตอนครับทุกแผ่นเราจะทำเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งได้สองแผ่นแล้วนะครับ อันนี้แผ่นที่สามครับ เอาละครับแผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับแผ่นที่ห้าครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนนะครับ
หน้าที่เดี๋ยวก็เก็บไม้
มาแล้วครับแผ่นสุดท้ายครับ
ก็ไม่ไอ้ไว้นี่
ของวันนี้ครับแผ่นที่หกครับ
ไป โอ้ยโอ้ยน้อย
ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็
เดี๋ยวปล่อยเพลงพี่นะ
ต่ออนุกรมกันครับ
แน่ใจวะ อืม
นี่ครับ รัด cable tie ครับตรงช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ไว้ใต้แผงครับ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยครับ ตัวนี้จะอยู่บนหลังคาครับ สิบปียี่สิบปีครับต้องไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ถ้าไม่โดนแดดไม่โดนฝนก็อายุการใช้งานก็จะยาวนานครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงก็จะมีตัวมิดแคมครับ
เฮ้ยแอตติ้ง บัวบัว เออพี่ตกไปไอ้ดอยไอ้ดอยจะได้คอนเทนต์อะชี้ให้กำพี่กุ้ง
มันต้องตกดีแล้ว มาเอาคอนเทนต์เอาปลอดภัย ว่า
เดี๋ยว
นี่ครับ
ลอกเลยพี่อาร์มแบบสุดท้าย
นี่ครับเสร็จแล้วครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับหกแผงครับ ตัวจบของแผงก็เป็นตัว N-Clamp เหมือนเดิมครับ
เนี่ยฮะเนาะใจเปลืองไงพี่อะพี่กุ้ง
นี่ครับ
ไปแล้ว
ล็อกตัวจบนะครับ
ไอ้กุ้งไอ้ไปไหนวะเมื่อกี้ น้ำไหน ยีติดมือ
นี่ครับ ตัว N-Clamp ครับยึดจบครับ
นี่ไงไปว่าอย่างนี้เลย
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการ ยึดสายกาวนะครับเข้ากับตัวล็อกกาวครับ นี่ครับสายทองแดงเบอร์สิบครับเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวล็อกกาวครับ
คุณของคิวมีอะไรกัน
นี่ชุดนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้ล็อกสายกาวนะครับ
เจอเล่นสำหรับพี่โยนหน่อย
นี่ครับก็จะยึดลงประมาณนี้ครับ
เจ๊ พี่ตัง
นี่อุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับนี่เอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ ชุดนี้
เอาสว่านสว่านมีไปเลย
จะสื่อถึงกันหมดนะครับทั้งหกแผงครับ ยึดแน่นนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะทำการยึดสายกาวครับต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับ
ใครดึงวะ
เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นครับทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ นี่
นี่อันนึงอยู่ในมันเอาหมดได้เลยเนี่ย ไม่แล้ว นี่กลางข้างในอ่ะใช่ป่ะ กุ้งหัวเลย
นี่ครับ
ขอลองเหอะ
เสร็จแล้วดึงให้ตึงครับ นี่ล็อกเข้าไปครับ แน่นหนาครับเสร็จเรียบร้อยครับการติดตั้งชุดสายกาวครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับบนหลังคาครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับในห้องควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับ ชุดควบคุมครับอินเวอร์เตอร์ครับตู้ combiner นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ห้ากิโลวัตต์นะครับ ไฮบริด on off grid นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ combiner ครับชุดควบคุมแผงโซลาร์เซลล์และชุด เอ ซี นะครับที่จะนำไปใช้ครับ ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งนะครับติดตั้งรางไวเวครับติดตั้งชุดควบคุมอยู่นะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการ เชื่อมต่อนะครับชุดสายโซลาร์เซลล์ครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ลงมานะครับ เนี่ยตอนนี้เดินสายลงมาแล้วครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสายโซลาร์เซลล์เข้าตู้ combiner ครับแล้วก็ เชื่อมต่อสายเข้า ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็นระบบไฮบริดครับเชื่อมต่อสายจะเยอะหน่อยครับ เนี่ยตัวนี้ตัวอินเวอร์เตอร์ครับนี่ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์ครับระบบไฮบริด off grid นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งแบตเตอรี่สองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราทำการทดสอบระบบการใช้งานแล้วนะครับตอนนี้ ระบบโซลาร์เซลล์ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับและแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับ นี่ชุดควบคุมอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ ตัว main breaker ครับควบคุมไฟหลักจากการไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัวสลับครับ ตัวสลับ manual นะครับเวลาอุปกรณ์มีปัญหาครับสามารถสลับมาใช้ไฟ จากการไฟฟ้าได้โดยตรงนะครับโดยไม่เกี่ยวข้องกับชุดโซลาร์เซลล์เลยนะครับแต่ตอนนี้เราใช้สลับมาใช้ manual เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับแล้วก็เรามีตู้ควบคุมครับตู้ combiner ครับชุดนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับเสริกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ ต่อชุดนี้ไปใช้งานนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นเสริกันฟ้า เอ ซี ครับชุดนี้ จะเชื่อมต่อชุดสายไฟไปใช้งานนะครับ ต่อเข้ากับชุด main breaker บ้านลูกค้านะครับตู้ consumer ครับ
เราไว้ไว้ที่เก่าคน
ตัวนี้เป็น เอ ที เอส ครับตัวสลับไฟอัตโนมัตินะครับเวลาแบตเตอรี่หมดหรือว่าอินเวอร์เตอร์มีปัญหาครับก็จะสลับมินตอนนี้เป็น auto ครับ ตัวนี้สลับ auto อีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ไฟ เอ ซี ครับไฟ spare ครับ โซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับมี เอ ที เอส ตอนนี้สองชุดเลยนะครับทั้ง เอ ที เอส auto ของ ระบบ ไฮบริดครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดมี เอ ที เอส ข้างในครับ เสร็จแล้วก็มี เอ ที เอส ข้างนอกอีกทีครับตอนนี้ป้องกันสองชั้นนะครับ เวลา เอ ที เอส เสียครับก็มาสลับเป็นนวลตรงนี้ได้ครับผม ตอนนี้เราทำการทดสอบระบบแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ชุดไฟบ้านลูกค้าครับเราไม่ได้คุยระบบไฟฟ้าภายในเลยนะครับเราแค่ต่อชุดเมนไฟเข้ามาตรงนี้ครับเพื่อที่จะใช้งานนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ลูกนี้ครับสองร้อยแปดสิบแอมป์ครับ นี่ครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่ใช้งานไปแล้วครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าใช้แสงสว่างปลั๊กไฟครับ แบตตัวนี้ได้ทั้งคืนเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งนะครับชุดโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราจะทำการเก็บงานครับปิดฝารางปิดฝาตู้นะครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งชุดระบบไฮบริดออฟกริดนะครับโซลาร์เซลล์ชุดประหยัดค่าไฟนะครับแล้วก็ช่วยปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับนะครับชุดห้ากิโลวัตต์นะครับ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับติดตั้งแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้เราทำการทดสอบระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับ ช่วยเรื่องปัญหาไฟตกไฟดับบ่อยนะครับตอนนี้เราติดตั้งที่ อำเภอแม่สรวยครับจังหวัดเชียงรายนะครับบ้านคุณนุชครับ นี่ครับขอบคุณคุณนุชครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับขอบคุณคุณนุชนะครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณมากครับ